ทุกคนเรื่องนี้มันแทงใจมันจี๊ดใจชาวบ้านที่บ้านหนองจานสระแก้วมากๆเลยนะเมื่อผู้ว่าพูดกลางวงประชุมว่าชาวบ้านไม่มีใครมีเอกสารสิทธิ์แม้แต่รายเดียวมาติดตามเรื่องนี้พร้อมกันในน้ำแข็งสรุปข่าวให้ค่ะ ทุกคนคะในวงการแถลงข่าวผลการประชุม RBC เมื่อวันก่อนเนี่ยนะมันมีช่วงหนึ่งที่ผู้ว่าสระแก้วน่ะพูดกลางวงประชุมลองฟังดูค่ะ
เฉพาะพื้นที่ปัญหาที่ หนองจานนะครับ ในทางสิทธิของที่ดินเนี่ยเราได้ตรวจสอบแล้วนะว่าไม่มี เอกสารสิทธิ์นะครับไม่มีสค1ไม่มีนส3ทั้งนั้น นะครับแล้วก็สภาพพื้นที่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ป่านะครับการอยู่อาศัยนั้นทางการไทยไม่ได้ออกบ้านเลขที่ให้ นะครับการใช้ไฟฟ้าแล้วก็ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าไทย ฝ่ายปกครองเรายืนยันว่าตรงนั้นไม่ได้มีที่เอกสารสิทธิ์ใดๆเลย นะครับ
คนไทยก็ไม่มี
ไม่มีครับ
นี่คือผู้ว่าปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าสระแก้วค่ะก็บอกว่าในพื้นที่บ้านหนองจานที่สระแก้วเนี่ยนะไม่มีชาวบ้านคนไทยที่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินแม้แต่รายเดียวแล้วก็บอกว่ามันเป็นพื้นที่ป่าที่กัมพูชาเขาเข้ามาน่ะก็ไม่ได้ออกบ้านเลขที่ให้ไม่ได้ต่อไฟให้แล้วก็ไม่ได้ให้สัญชาติด้วยแล้วพอชาวบ้านเขารู้เรื่องนี้นะเขาก็ไม่พอใจค่ะไปคุยกับปลัดเลยแล้วบอกว่าที่ผู้ว่าพูดแบบนี้มันเลยทำให้ไทยเสียเปรียบเพราะว่าไปพูดในแถลงผลการประชุม RBC แล้วมันจะออกไปสู่สายตาชาวโลกไหมอ่ะอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ชาวบ้านเขามีอ่ะเขาถือเอกสารมาให้ดูเลยนะว่านี่ไงเขามีใบแจ้งการครอบครองสค1สค2และเขามีหนังสือรับรองการทำประโยชน์อย่างนส3แล้วก็เลยบอกว่าผู้ว่าไม่ควรพูดแบบนั้นน่ะ
ท่านพูดว่าไม่เคยออก มันมีเป็นใบจองที่เราออกโฉนดไม่ได้ เพราะว่าเราข้ามมาทำไม่ได้ อย่างวันเนี้ย40 ปีเราเพิ่งมาเหยียบตรงนี้ได้นะ ใช่ไหมล่ะแต่ท่านพูดว่าไม่เคยไม่ควรพูดคำนี้ไง ท่านควรพูดว่ามีการออกใบจับจองอะไรก็ว่าไปยกตัวอย่างไปเป็นใบจองหรืออะไรก็ได้ แต่ไม่ควรพูดว่าคำว่าไม่มี พอแปลเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บ we are not คือหมดสิทธิ์เลยนะ ไม่เคยทำแล้วเราดูเสียเปรียบว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องระหว่างประเทศ
แล้วชาวบ้านเขาก็เอาให้นักข่าวดูด้วยนะบอกว่าเนี่ยไม่เคยเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่นั้นเลยเพราะว่าโดนฝั่งกัมพูชาน่ะข่มขู่ตลอดเลยแล้วพอถามทางหน่วยงานภาครัฐก็ไม่มีคำตอบให้แล้วยิ่งมาได้ยินผู้ว่าพูดแบบนี้เขาก็เสียใจค่ะทีนี้ Facebook ประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วเนี่ยนะคะก็มีการแชร์คำชี้แจงของผู้ว่าค่ะบอกว่าผมกราบขอโทษพี่น้องประชาชนที่ทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนผมขอยืนยันว่าพื้นที่บ้านหนองจานเนี่ยอยู่ในราชอาณาจักรไทยชาวบ้านเนี่ยมีใบแจ้งการครอบครองที่ดินสค1สค2แล้วก็มีหนังสือรับรองการทำประโยชน์นส3บริเวณบ้านหนองจานแล้วก็หลักเขตแดนที่ 45-49 สามารถยื่นขอออกโฉนดที่ดินได้และเจ้าหน้าที่เนี่ยจะดำเนินการออกโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้านที่มีสิทธิ์ทุกรายนี่คือสิ่งที่ผู้ว่าชี้แจงผ่านทางเพจประชาสัมพันธ์จังหวัดค่ะแต่ว่ามันก็มีกระแสออกมานะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือสิ่งที่ชาวบ้านเขาไม่พอใจประกอบกับ ผู้ว่าคนนี้ ผู้ว่าเนี่ยได้ต่ออายุราชการไปอีก1ปีด้วยนะคือเรื่องนี้ครม.เห็นชอบแล้วเพราะว่าจริงๆผู้ว่าเนี่ยจะครบอายุราชการวันที่30กันยานี้เพราะฉะนั้น1ตุลาเนี้ยก็จะถือว่าเกษียณใช่ไหมแต่พอมันมีหนังสือออกมาเนี่ยว่าให้ผู้ว่าต่ออายุราชการเป็นผู้ว่าไปอีก1ปีก็คือเริ่มตั้งแต่1ตุลาปี68ไปจนถึง30กันยาปี69มันก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทีนี้คนก็เลยไปเปรียบเทียบกับแม่ทัพภาคที่2เรื่องที่ต่ออายุราชการทุกคนต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่เหมือนกันมันไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้นะคะแต่เชื่อเหลือเกินค่ะว่าคนในพื้นที่น่ะเขาก็อยากฟังคำชี้แจงโดยตรงจากปากของผู้ว่าเองไม่รู้ว่าหลังจากนี้เนี่ยผู้ว่าสระแก้วจะมีการออกมาพูดอะไรหรือเปล่ายังไงทุกคนรอติดตามนะคะได้ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะฝากกดหัวใจฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามน้ำแข็งสรุปข่าวให้ด้วยค่ะ